ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กดติดตามนะคะ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
รักทุกคนนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ
ไม่มีอะไร หนูเต้นแต่อย่างเดียว
<laughs> ได้เวลากลับกันละค่ะ
เดินวิ่งกัน
ว้าย รอพ่อด้วย
พ่อจ๋า หมาไล่
ฮะ
หมาไล่ตูด พ่อ หนีเร็ว หมาไล่ตูด ไอ้น้ำตาลมันไหวอ่ะ ไอ้น้ำ เร็วๆ หมาไล่ตูด เร็วๆ หมาไล่ตูด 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 เอาน้ำมา
กินแล้ว